สวัสดีครับเมียนมัวต่อยอ่ะอีนอยยาตานายโคล่าแต่ยี่ก่อยี่เปียวยี่ก่อนี่เป็นวิศวกรอ๋อเหลียวนี่ยนายโคล่าจะกงเราแต่เหลียวนี่หมายเปียวยนายนินอโลเหี่ยวเยแต่หลอแต่นินหน่อยเยไม่จงโหอ๋อเยเก้าไหนเยเดียเสลออำหวงเยโจ เกยเชียเกรถทัวร์แต่หลอนินเราชนินป่วยป่วยหมวนนายหรือเซตู้แต่ปวดนี้เปียวหรือ แต่ฮะนายเยก็ได้จวนเปียวมีเยี่ยมเปียเปียน้อยอ๋อหรือที่เตวันที่สองแต่แองเหยียดเดียเสียหล่อ ข้างไหนเตียกราฟเตปุ่นบัวหมังโอหมังกายบัวจวนเปียวไหนบัว อ่า ขับเชียมีอ๋อเนี่ยก่อขับเชียนี่เชียอีกฮะน่ะ เดี๋ยวที่ตั้งหมังกาอีบัวฮะนอจวนโออีกราฟเตปุ่นบัวอีจงตุ้หมังเต นี่อีนอยอีบัวเก่งอยากเชียจวน อยากเชียนะ ซอกกันนาย ตับกว้างกะฮะจิง ตับเจ้านะ ซ้ำก็หรอ อ่า เยบัวใต้ก็ถอนนายจอดนาย หมายตังกาแฟ อ๋อปรุงตังเหยีย เฮ้ยแต่แหวงมีงะ หมายตัวกาแฟตะ อ่ะอันนี้กาแฟอันเยอะนะนะ เม็ดหมอต่อยอ่ะอีฮิตตายก็แถวนายเพชรบูรณ์อย่าโลอดอมอีบัวเยี่ยมยี่ก่อนยี่เปียวใต้นายไหน ว่าประมาณเอ่อสิบโมงอ่ะ อีฮิตเท่านาย บ่ายโมงครึ่ง ปัวนอมจังโหเลยเงี้ยมป่า จะจ้างตายแถวในเพชรบูรณ์ฮะหลายส่วนยี่กอขับเชียตนก็แต่อ่ะ เอียบัวนี่ขับเสียบเตเนาะ เดี๋ยว อีบัวฐานะอีบัวติ่งนะหยันตังทาง นายเตียตอมบัวหมั่งกับอีบัวหยันหิ้วโอ อีบัวตายแถวนายวัวเพชรบูรณ์ปวดนัวหมายเดาไก่ย่างช้ำกอ เดี๋ยวจะบัวยี่กอเซตายแถวนายให้ออยใส่การในวีไก่ย่างเนาะ เดี๋ยวตอมบัวจุ้ยหมั่งกะ เดี๋ยวบัว หยันยุ่ง อืม ข้าวหลาม
ค่ะชิมได้ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับเดี๋ยวกลับมาซื้อครับผม อ่า นี่ มาแล้ว ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียว อืม นี่นะส้มตำไทยใส่ปู แล้วก็ไก่ย่างครึ่งตัว ก็ลองท้องไว้นะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะก็ตั้งใจว่าจะกลับถึงบ้านก่อนเที่ยงคืน เดี๋ยวลองไปลุ้นกันว่าถึงบ้านจะถึงกี่โมงนะเดี๋ยวก็รู้นะครับ อ่าเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน นี่นะหลังจากกินเสร็จเราก็ซื้อข้าวหลาม
ขอบคุณค่ะ
ครับ กินเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ซื้อข้าวหลามไปเผื่ออยู่บนรถแล้วก็หิว จะได้ไม่ต้องแวะกินข้าว มัดแบบเนี้ย มัดละร้อยนะ ก็ซื้อไปมัดหนึ่ง ไว้สำหรับ เดี๋ยวเวลาขึ้นรถเนาะ เผื่อหิว ก็จะได้ไม่ต้องแวะกินข้าวนะ จะได้เดินทางไปถึงบ้านเร็วๆ เดี๋ยวก็จะเดินทางกันละก็เดินทางมาถึงจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ ตอนนี้อ่าแวะซื้อกาแฟด้านหลังครับพี่ชายเข้าไปซื้อกาแฟนะ แล้วก็รถก็จอดอยู่ที่นั่นนะ นี่เอ่อรู้สึกว่าพี่จะอยู่ข้างในกำลังซื้อกาแฟจากร้านนี้อยู่นะครับอาจจะก้องเตจันหว่าก้องเตเมียนหว่าแต่ให้ยก้องนอไม่จันเปียแต่หมังช้ำอันนี้จันต่อยอ๋อยี่หายปุ่นวัวเปียเหี่ยวเตบ่าก้องบัวเป็นเมียนเยี่ยมนายจันไทยเตยไงเยี่ยก้องจันหว่าบัวเยี่ยจุ้งเปียเหี่ยวอ๋อแฟว่าเมียนหัวต่อยเยี่ยมจันลาวบ่าก็เยี่ยก้องเอ่อจันหว่าแฟบัวเจียเตาเมียนอ๋อยี่ว่าเมกวมบ่าสีด่างบัวเยี่ยมเจียจะไทยเตยบัวเปียเหี่ยวว่าจะไทยหว่าไงอีสานนายยาวเจ้านี่ช่อง YouTube ได้ก้องป่วนเมียนหว่าก้องป่วนจันหว่าเลียวหายเอาปุ่นดอจันว่าเตนวัวงีต่อยละหายอ่อนัวเปียแต่หมั่งเตอ่อข้างไหนเซเตียเตียเปียมีหมายกาแฟเบหรือที่ตั้งหมังกาอีสานนะยานะพิษณุโลกอ่ะจังหวัดพิษณุโลกหรือที่ตั้งไงยีบัวฮบหรือกาแฟติ่งตั้งที่ตั้งควรเดี๋ยวยีบัวแองสู่ว่ามีงะก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่พิษณุโลกแวะกินกาแฟแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อไปนะครับตอนนี้นะครับกำลังเดินทางเข้าสู่จังหวัดแพร่นะครับถอยไปหลังโลกไอ้ไอ้โรงเรียนบ้านต้นผึ้งอ่าไอ้พี่หลังโอ้มันจะต้องอย่างจังแต่นะอ่าเท้าโลเดินเท้าเปียวตลอดนะนายโอ้ยพี่เปียวอีทมวงแฮะจะดอมีแต่มันกาปุ่นบ่มังอีเปียวฮ่าเอียจะจังส่วนเปียวตายโลจะจังหยันโลหางเอ็นจาโลซินอ๋อฮิตนายเอีย ชวดนายแต่แองกับแต่ป้าวิดีโอ อ่าตู้บัวบัวอยู่จุงเซอดอมเยชันยก่ออีบัวเยี่ยมเดียโคราชสิบโมงเจียเจียเตียนเปเลยอีบัวครับเจเชียจวนเนียก่อเนี่ยมินจิบนี่ฝจ้วยอ่อเป็นอันนี้เต่าฟุ้นไหนเร็วอีบัวโจแองเท่าไหนพะเยาไหนอีบัวแองเจียวว่าสเกิลหลางตุบัวเมียนหลางเหี่ยวห้วยเฟืองนำไปอ่อนน้อมหลางไหนมินจิบยี่ยามเช้ายี่อีเต่าฟุ้น ลีบัวจดจวนตายอ่าเถาอีบีในต้นเพลงหลางในเถาอีบีเปี้ยวในแง่ดามหมุนเจียแต่ แล้วส่วนเถาเปี้ยวอาจจะอีบัวอีเต่าหยันรัวนางเนี่ยเลยแองเยียจะจาวจะซิน จาวป่าซินอีจะชดได้แต่แองกับแต่วิดีโอว่ากล้องเถาเซโออีน้อยนะอีบัวอีเดียจวนจวนอีจันนะจวนเถาเปี้ยวตะอีฮิตนะแง่จูตีเนิงเจียหล่อที่ตังแง่เยีย ป่ามิงป่วยอะ ก็ห้างบัวเมียนมัวต่อยแฟนนี่จันต่อยอย่าใจฮะเต้ามังเลยยิงวิดีโอก็ห้างบัวอ่อยนำวิดีโอโทมบัวเทียกดแชร์ต่างโอหรือก็ห้างบัวแกนตุกด follow แฟนแกนตุกดติดตามอันนี้ อ่า Facebook นะโทมบัวเทียกดตั้งเลยอีจันนะเยมาที่ YouTube เนี่ยก็ห้างบัวต้องแกนตุเปียมิงกดติดตามไฟกด Subscribe อันนี้ช่อง YouTube อีโทมบัวอีจุ้งเปียมิงเทียกดตั้งอันนี้ YouTube โอแรงจริงซ้ำ